สวัสดีค่ะวันนี้เรา พอมาดูกบ makeup แต่ไม่ใช่ makeup แบบที่
โดนเชือดนะคะ
ลงคลิปนะคะ เป็น makeup แบบ
หลังจากที่แกล้งคนมาเยอะมาก
พร้อมยัง พร้อมยังหนึ่งสอง กบน่ากลัวชิบหาย
ดูทางนี้ด้วยนะคะทางนี้เยอะๆนี่
เดี๋ยวพอมันแห้งเดี๋ยวพี่เอากาวเคลือบมันก็จะมัน
ค่ะแล้วก็ดูน่ากลัวมาก
สูงหน่อยก็ได้
ดูน่ากลัวมากอันนี้คือแต่งเมคอัพเยอะสุดแล้ว
เอ้ยเฮ้ยมึง อีก10 นาทีครึ่งแล้วนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เปลี่ยนเกงเลย
เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายแบบกัน แล้วดูหน้ากบอ่ะ
ยังไม่ใส่วิกเลยนะคะเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่วิกด้วย
เดี๋ยวปัดขนตาโชว์
เอ้ยเขียนรายชื่อใหม่เขียนเป็นทางการเขียนด้านหลังนู่น
เดี๋ยวกันนะ ใช้ปัดขนตานะคะก็ปัดขนตาต้องดัดขนตาก่อนแต่คราวนี้เราไม่ได้เอาที่ดัดมาเราก็จะ
ไอ้ด้านหลังนั่นแหละ
ปัดเลย
ปัดแล้วก็มองลงนะคะแล้วก็ปัดเลยค่ะ
เขียนเสร็จแล้วไปเลย เขียนเสร็จแล้วไปเลย
โอเค อุ้ยอีเหี้ยอีเหี้ยเลอะเลอะเลอะไม่มีกระจกไงสัตว์
เฮ้ยไม่เห็น
เบตาดีน
ไม่เลอะไม่เลอะไม่เห็นไม่เห็น
แล้วก็ปัดไปปัดไปนะคะแต่ถ้าอยากได้แบบไม่ต้องหนามากก็ใช้แบบด้านใสนะคะ
ฮะ
อันนี้ก็คือการปัดนะคะจะคิ้วลงก็ใช้กันคิ้วนะคะ
เฮ้ยไอ้อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนจะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนกบแต่งเสร็จแล้ว